เอ่อตอนนี้ก็ช่วงเวลาของเราแล้วนะครับกับกลุ่มสองในรอบบ่ายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า มีตัวไหนให้เลือกบ้างนะครับ หลักๆเลยก็จะเป็นเจ้า ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า อาร์ นะครับ แล้วก็จะมี เป็น Exciter นะครับ เอ็ม ที หนึ่งห้า นะครับ รอบแรกก็ขอลองเป็น ดับเบิลยู อาร์ ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าขี่คุ้นทางแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่า ตัวอื่นเราจะ ได้ไปลองสัมผัสกันไหมนะครับ ตอนนี้ก็ขอตัวที่ ให้เราคุ้นเคยกับสนามก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพี่ๆรอบบ่ายนะครับ ก็จำนวนทั้งหมด นะครับ ประมาณ หกคันนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นวนขวานะครับ ต้องบอกว่าไอ้ช่วงตรงที่เป็นน้ำตรงนี้มันลื่นมากๆนะครับ ถ้าเราเปิดคันเร่งแรงนิดเดียวเนี่ย โอ้โห เมื่อกี้มีอาการเลยครับ มีอาการคือแบบมันสะบัดไปทั้งอันเลยครับ เดี๋ยวเราไปต่อตรงนี้ครับ ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากเพราะว่ามันเป็นการเลี้ยวแบบวงกว้างนะครับ แล้วก็ใช้ความเร็วในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ก็ ใช้อยู่ที่เกียร์สอง นะครับ แล้วก็ พอเราเริ่มเข้าใจในเรื่องของรอบรอบเกียร์แล้วก็ความ การยึดเกาะเนี่ยมันก็จะเริ่มแบบรู้สึกว่ารอบเนี้ยเราเปิดคันเร่งแรงกว่านี้ไม่ได้ หรือว่าเราเปิดคันเร่งเบากว่านี้อ่าไม่ได้ครับรถมันก็จะเสียอาการแต่ถ้าเกิดเราเข้าไปที่รอบเครื่องพอดีอ่ะมันจะทำให้แบบ รถเนี่ยมันมีการยึดเกาะที่มันพอดีของมันพอดีครับ ก็บางช่วงที่เจอดินเนี่ยเมื่อกี้รู้สึกเลยว่าเกือบเกือบเหมือนกันล้อหน้ามันจะถ้าจะแพทๆด้วย โอเคครับ อันนี้ รอบแรกนะครับ การขับขี่เป็นวงกลมนะครับวนขวาแล้วก็วนซ้ายนะครับ เดี๋ยวรอบต่อไปนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะขี่ยังไง แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปพักกินน้ำกันก่อนครับ วันนี้อากาศเย็น เขายังชั่วหน่อย โอเคครับไปกินน้ำกัน แล้วเดี๋ยวเราพักก่อน แล้วเดี๋ยวดูกลุ่มแรกกันว่ากลุ่มแรกเนี่ยเขาจะไปขี่ใน step สองนะครับ เป็นยังไง ซึ่ง step สองเนี่ยจากตอนแรกก็คือ step แรกนะครับ จะขี่เป็นวงกลมวนขวาแล้วก็วนซ้ายนะครับ ส่วน step ที่สองเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการเลี้ยวไปมานะครับ ตามทางตามตามลายเนี่ยนะครับ ข้างในนะครับ ก็จะมีทั้งเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวานะครับ เป็นเหมือนโค้งตัว S นะครับ แต่ว่ามันจะ ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้ผู้ขับขี่เนี่ยได้ลองพลิกรถต่อเนื่องนะครับ ซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็เปิดคันเร่ง เพื่อ ฝึกการใช้คันเร่งในโค้งแบบต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะพลิกซ้ายพลิกขวาเนี่ยก็เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มแรกกันนะครับ กลุ่มแรกก็กำลังเตรียมตัวกันอยู่นะครับ ก็เท่าที่สังเกตนะครับ ทุกคนก็จะใช้เจ้า ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า อาร์ กันหมดนะครับ ส่วน ทางนั้นโค้ชนะครับ เมื่อกี้เห็นใช้ ตัว เอ็ม ที หนึ่งห้า นะครับ ก็ มันก็ต้องระดับนั้นแหละครับ ระดับโค้ชแหละครับถึงจะขี่กันได้นะครับ ระดับอย่างเรานะครับ แพทนะฮะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับ เรามาลุ้นกันครับ อันนี้ เอ็ม ที หนึ่งห้า นะครับ เอ็ม ที หนึ่งห้า นะครับ นักแข่งเบนซ์เรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นพี่ๆนักทดสอบนะครับ นี่ครับโคตันเดชาไกรศาสตร์ครับ Exciter กำลังจะทำการ สไลด์ล้อหลัง อื้อหือ อันนี้ต้องใช้ ความสามารถเฉพาะตัวทีเดียวครับ มาดูกันครับ มาแล้ว เอ็ม ที หนึ่งห้า กับ Exciter นะครับ หนึ่งห้าห้า ล้อเดิมทั้งคู่นะครับ รถเดิมโรงงานนะครับ นักทดสอบ แต่ละคนนี่ฝีมือไม่ธรรมดานะครับ โอ้โห สวยงามมากอะช็อตเนี้ย สไลด์แบบเกือบขวางเลยอะ เบอร์สิบห้าเรานะครับ เมื่อกี้ ก็ตอนนี้อ่า พี่บอยนะครับ ให้สัญญาณหยุดการขับขี่นะครับสำหรับในรอบแรกใน step ที่สองเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวต่อไป เราทีมงาน Cycle Road นะครับ เราอยู่ในรอบที่สองนะครับ step ที่สองเดี๋ยวจะลงไปขับขี่บ้างนะครับไปเราไปรอกัน โอ้โห รู้สึกว่าตรงเนี้ยใช้แรงเยอะกว่าเดิมมากนะครับ เพราะว่ามันต้องขี่แบบต่อเนื่องนะครับ ก็รู้สึกว่าบางจังหวะเนี่ยมันเรายังประเมินคันเร่งไม่ได้ มันทำให้รู้สึกว่าเราไม่กล้าที่จะเปิดคันเร่งแรงไปมากกว่านี้นะครับ แต่ก็ยังเอาตัวรอดมาได้นะครับใน step ที่สองนะครับ ซึ่ง บอกตรงว่าใช้ความเร็วได้ไม่กล้าใช้เยอะมากนะครับ เพราะว่ายังรู้สึก ประหม่าอยู่นะครับ ตอนนี้เราจะขี่เอา feeling ทีมงาน Cycle Road นะครับก็ขับขี่ไปครบทั้งหมดสาม step นะครับโดย step ที่สามนี้นะครับก็จะมีแอบพิเศษกว่านิดนึงนะครับโดย จากช่วงแรกครึ่งแรกของ step สามเนี่ยตอนแรกใช้ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า อาร์ นะครับในการขี่ทีนี้อยากลอง feeling ของเจ้าตัว Exciter หนึ่งห้าห้า บ้างนะครับซึ่งรถเดิมโรงงานล้อโรงงานลงไปขี่แบบ Flat Track เนี่ยจะเป็นยังไงต้องบอกว่าสนุกมากครับ สนุกมากแล้วมันทำให้เราได้เรียนรู้ว่าการที่รถเนี่ยมันมีอาการ over นะครับอ่าที่ล้อหลังเนี่ยผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรแต่ผมประมาณว่ามัน over ที่ล้อหลังทำให้แบบเขาเรียกเหมือนจะสูญเสียการควบคุมนะครับแต่ตัวเรานั้นอ่ะถ่ายเทไปที่น้ำหนักของที่ล้อหน้านะครับล้อหลังเนี่ยมันก็จะทำการช่วยเลี้ยวนะครับเหมือนเราปัดตูดนะครับเหมือนถ้าเราขี่จักรยานแล้วมันจะปัดตูดเนี่ยครับ แต่นะครับมันก็ต้องผ่านการฝึกฝนมาสักระยะหนึ่งนะครับเพื่อสร้างความคุ้นชินกับพื้นผิวของสนามที่ขับขี่นี้แล้วก็ตัวรถนะครับซึ่ง วันนี้ก็ขี่แบบ ต้องบอกว่าถนอมร่างกายเลยดีกว่าครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่มาขี่ที่นี่แล้วก็นานๆจะได้จับเจ้า ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า อาร์ สักครั้งหนึ่งนะครับแถมยังได้แอบเอาไม่ได้แอบเขาเปิดโอกาสแหละให้ขี่เจ้า Exciter เนี่ยลงไปลองซึ่ง ดูพี่ๆหลายคนเขาก็เออยังติดใจกับเจ้า ดับเบิลยู อาร์ อยู่นะครับส่วนทีมงาน Cycle Road เนี่ยอยากลองสัมผัสนะครับก็ได้สัมผัสนะครับอย่างสนุก ต้องบอกว่าสนุกจริงครับไม่น่าเชื่อว่า ต้องต้องบอกว่า Exciter หนึ่งห้าห้า วี วี เอ ตัวนี้นะครับลงไปขี่ Flat Track ได้นะครับแล้วสนุกด้วยแล้วเห็นพี่ๆโค้ชนะครับทั้งนักแข่งทั้งโค้ชเนี่ยลงไปขี่โชว์ skill กันเต็มที่เลยครับโดยรถเดิมล้อเดิมนะครับก็ขี่ได้นะครับล้อหน้าไม่มีอาการด้วยซ้ำต้องบอกว่าสนามนี้สนุกจริงๆครับต้องขอขอบคุณบริษัทไทย Yamaha มอเตอร์จำกัดนะครับที่ให้เกียรติทีมงาน Cycle Road นะครับมาได้สัมผัสความสนุกที่สนามนี้นะครับก็ยังไงก็ขอบคุณมากครับเดี๋ยวสนามหน้านะครับจะไปขี่ในรูปแบบไหนที่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ